เล่นโออีอีอาอะ เล่นโออีอีอา
ใช่ค่ะ
อะ
ค่ะ
มันต้องเล่นอย่างนี้มันก็เลยเล่นยากนะทุกคน มันต้องเล่นแบบแนวตั้ง
ฮัลโหล
โอเค
อาจารย์หนูกลับบ้านมาแล้วอ่ะ อ๋ออ๋อค่ะอ๋อค่ะค่ะค่ะอาจารย์
ว่ามีแมวเอ็นด้วย
ได้ค่ะ ค่ะ
แมวเอ็นคอยมองจับตาเรา
ค่ะ
แล้วก็ไปไหนอ่ะโอ้ย
ค่ะค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
เออ ไปผิดทาง อืม อืม เออ วะ ไม่นะตก เล่นใหม่เลยอ่ะ โออีอีเกาะแมวกันเถอะไม่ต้องไปไหนแล้ว โออีอีอาอีอโออีอีอาอี อยากเห็นหน้าตามันก็ดูไป โออีอีอาอีอโออีอีอาอี โอ้ยเล่นต่อแล้ว here ออกไป ear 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 แบบนี้เลือดไม่ลดหรอ อย่างนั้นก็ชิวๆแบบชิวกายขับคุณนะอูอีอีอา โอ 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 เหยียบ เหยียบเลเซอร์เหยียบเลเซอร์
งานปิดเครื่องเล็กก่อนในลูกเดี๋ยวกลางคืนเปิดกลางคืนเนี่ยเครื่องเล็กเนี่ย พักเครื่องเล็กก่อนเดี๋ยวกลางคืนเปิดกลางคืน
โอ้ย
ทั้งคืน
โอ้ยแล้วทำไมมันเลือดลดล่ะ ไหว แล้วนายจะทำตรงนี้ให้เราทำไมแต่ไม่เป็นไรหรอก เอว ไม่นะเลือดลงสีเหลืองไหนบอกว่าเลือดไม่ลดไงฮะ เอวเฮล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  วะ ฮะ โออะ โม
ปล่อยน้ำทิ้งเลยลูก
โม โมฮะ โมฮะ โมฮะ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  โมฮะ โอ้ย อะ ไม่นะ ไหว ไม่ ชิปล้อไม่ ไม่นะ มีลูกอุอีอาด้วย โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอติวทำไมเนี่ย ติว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  ว้าวมีลูกแมว sigma sigma boy พ่อกับแม่อุอีอีอา ส่วนลูกติวติวติวอ่ะ ไม่ อะ <gasps> ไม่ เฮียวเฮียวเฮียว ห้ามเดินชิปล็อกบ่อย เฮ้ย เดินไป
ไลน์ก็หายไปไลน์
ปีนบันได ปีนบันได บันไดภาษาอังกฤษเรียกอย่างไรไม่รู้อะ <coughs> ไม่นะเจล
อืม เออ
มันต้องเล่นแนวตั้งมันเล่นยาก Here R E E R O E E R E R ลูก O E R ติ้ว E E R E R วะ อุ้ย อย่าหล่นสิ อย่าหล่นนะ ก็ลอง โอเค โอ้ยโอ้ยจะหล่น จะตัวแตก เค ไหว ไหว ไม่ ขอให้ไม่ตกเถอะอุอีอาอุ้ย พระเจ้าอุอีอีอา พระเจ้าอุอีอา โอ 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 อี อี อา อี โอ โอ อี อี อา อี ก็จะผ่าน รอ1,000 ล้านปี เดินไปแบบเชียวกายแวว ไหว แมวเอ็นกับ แมวอุอีอีอาเป็นเพื่อนกัน ไหว ไม่ ทำไมต้องตกด้วย อุ้ย โออีอาชื่อว่าแมวแม็กเวล เฮ้ย ติด ไหว ไม่ สรุปก็เล่นได้แค่นี้แหละ ไปละ